สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำพานไหว้ครูแบบง่ายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาทำเป็นพานไหว้ครูของน้องผู้หญิงถือค่ะ เป็นพานดอกไม้ค่ะ วัสดุอันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นดอกรักสีขาวค่ะ ใช้อันที่2นะคะก็จะเป็นโอเอซิสแล้วก็พาน 6 นิ้วค่ะ เราใช้โอเอซิส2ก้อนค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นไม้แหลมสำหรับเสียบโอเอซิสค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ15เซนติเมตรค่ะ ตะปูเข็มค่ะ ดอกพุดค่ะ วันนี้เราจะเลือกใช้เป็นดอกพุดที่ไม่บานนะคะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราก็จะนำน้ำมาเทใส่โอเอซิสที่เราตัดเป็นวงกลม แล้วนำมาวางใส่กับพานให้พอดีกันกับขอบพานค่ะ เพื่อที่ว่าโอเอซิสเมื่อถูกน้ำนะคะ แล้วเรานำดอกไม้หรือว่าใบตองมาวางเรียงใส่เนี่ย ดอกไม้และใบตองของเราจะได้ไม่เหี่ยวเฉาง่ายค่ะ วิธีการพับใบตองนะคะ เราจะพับใบตองในลักษณะของกลีบผกาค่ะ แล้วตัดออกค่ะ แล้วนำไปวางแปะลงที่โอเอซิสค่ะ แล้วใช้ตะปูเข็มปักเสียบยึดไว้ให้แน่นทั้งสองฝั่งของใบตองค่ะ มาดูวิธีการพับนะคะ เราจะพับใบตองฝั่งละสองข้างเข้าหากันค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วใช้มือกดหรือรีดให้เรียบเล็กน้อยค่ะ อันนี้เราจะตัดหรือไม่ตัดใบตองก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ถ้าหากว่าใบตองไม่ยาวมากเราจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากใบตองยาวเกินไปเราก็ควรที่จะตัดใบตองให้พอดีกันกับพานค่ะ สำหรับกลีบปากกาที่เราปักนะคะ เราก็จะปักให้ล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ โดยการปักกลีบปากกานะคะ เราก็จะปักให้ห่างกันเล็กน้อยค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราจะใช้เป็นกลีบปากกาที่ซ้อนกันขึ้นมา 2-3 กลีบขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เมื่อเราปักกลีบปากกาเป็นวงกลมเสร็จแล้ว เราก็จะใช้โอเอซิสที่เราตัดครึ่งนะคะ แล้วใช้ไม้แหลมเสียบลงไปเพื่อยึดไว้ให้แน่นค่ะ เมื่อเวลาที่เราถือพาน พานของเราจะได้ไม่หลุดร่วงนะคะ ล็อกไว้ให้แน่นหนาค่ะ จะใช้ไม้จิ้มเข้าไปทั้ง4ด้านก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำราดลงค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้โอเอซิสมีความชุ่มชื้นกับน้ำค่ะ ต่อมาค่ะ เราใช้ตะปูเข็มปักลงไปใจกลางของดอกรักค่ะ แล้วนำไปเสียบที่โอเอซิสค่ะ สมัยก่อนนะคะเราก็จะใช้ดินเหนียวนะคะสำหรับการทำพานค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ดินเหนียวค่ะ เราก็ใช้เป็นดินน้ำมันก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นโอเอซิสก็ได้ค่ะ เราก็มาตัดโอเอซิสก็แล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ว่าเราจะให้โอเอซิสตัดเป็นทรงไหนค่ะ สำหรับการปักนะคะ เราก็จะปักเรียงแถวเป็นแถวยาวค่ะ ปักดอกรักให้ห่างกันเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะปักประมาณข้างละ4แถวค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านที่2นะคะ เราก็จะปักดอกรัก เริ่มจากด้านบนก่อนค่ะ ปักเรียงไปค่ะ ให้เป็นแถวยาวเลยค่ะ ชั้นที่2ก็ปักลงมาค่ะ ให้ตรงกันกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ แถวที่3ก็ปักลงมาค่ะ ให้ตรงกันกับแถวที่3อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แถวที่4ก็ปักให้ตรงกับแถวที่4อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ สลับข้างค่ะ ด้านที่3เราก็จะปักจากด้านบนลงมาเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกรักสีม่วงนะคะ เพื่อนๆก็นำมาปักสลับกันเพื่อความสวยงามให้เด่นขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับดอกไม้นะคะ พี่แรมก็ไปเก็บจากที่ทุ่งนานะคะ ก็จะมีตามริมทางค่ะ เราก็ไปสามารถไปเก็บมาได้นะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีดอกไม้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านขายดอกไม้ก็ได้ค่ะ ประมาณ 30-40 บาทนะคะ ก็ได้เยอะเลยค่ะ เราก็ปักมาถึงด้านที่4แล้วนะคะ เราก็ปักให้เท่าๆกันเหมือนทุกๆด้านนะคะ ปักด้านละ4แถวค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปักทั้ง4ด้านนะคะ เท่ากันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ตรงที่ขอบ4ด้านนี้นะคะ เราก็จะปักดอกพุดนะคะ ลงไปค่ะ แล้วใช้ตะปูเข็มปักยึดไว้ให้แน่นค่ะ เราจะปักเรียงกันลงมาค่ะ โดยให้ความห่างกันเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้ตะปูเข็มปักเสียบยึดไว้ให้แน่นค่ะ เราจะปักดอกพุดด้วยกันทั้งหมด3ดอกด้วยกันค่ะ ปักลดหลั่นกันลงมาค่ะ แล้วใช้ตะปูเข็มปักเสียบยึดไว้ค่ะ เราจะปักให้เหมือนกันทั้ง4ด้านเลยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ เราจะใช้เป็นดอกมัม สีม่วงขาวปักลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆหาได้เลยนะคะ ดอกไม้ก็มีหลายชนิดนะคะ ก็แล้วแต่ที่ว่าแถวๆบ้านเราจะมีดอกอะไร เราก็สามารถนำมาปักได้ค่ะ อ๋อ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมดอกเข็มนะคะ แล้วก็หญ้าแพรกนะคะ แล้วดอกมะเขือนะคะ นำมาประดับที่พานของเราด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆก็สามารถไปขอข้างๆบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาปักในพานไหว้ครูค่ะ เพราะว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของการไหว้ครูค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเราปักดอกไม้ด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ด้านบน เราก็จะปักด้วยดอกรักสีขาวเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะเน้นสีเขียวขาวแล้วก็ชมพูม่วงเล็กน้อยค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นการทำแบบง่ายๆนะคะ สบายๆตาค่ะ เราก็จะปักเรียงกันลงมาเป็นแถวเลยนะคะ ด้านบนจะปักด้วยกันทั้งหมดประมาณ 6 แถวด้วยกันค่ะ สำหรับราคาของ Oasis นะคะ ที่พี่แรมซื้อมานะคะ ก็จะประมาณก้อนละ 25 บาทค่ะ บางร้านก็ขาย 30 บาทนะคะ สำหรับดอกไม้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ ร้านขายดอกไม้นะคะ หรือว่าสั่งใน Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือบางท่านไม่สะดวกใช้ดอกไม้สดนะคะ เราก็ใช้เป็นดอกไม้พลาสติกก็ได้เหมือนกันค่ะ ด้านบนนะคะที่เป็นขอบเขียวๆนะคะ เราก็ปักด้วยดอกพุดนะคะ ง่ายๆเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำพานไหว้ครูแบบง่ายค่ะ ไม่ต้องทำให้เสียเวลาค่ะ แล้วก็ไม่เปลืองดอกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ